นั่นแหละลอกหนังนะก็
สวัสดีครับ
220ถ้าลอก
หนูนาปัญญาฟาร์มวันนี้ก็มาถึงที่แล้วนะครับเนาะ ก็ เลี้ยงหนูครับพี่ที่นี่ตำบลอะไรพี่
ตำบลนาขอมครับ
นาของอำเภอ
อำเภอไผ่สาลี
ไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
จังหวัด นครสวรรค์
เนาะ ก็คือนี่ครับพี่ก็สั่งหนู6 คู่นะพี่เนาะ พอดีเสียชีวิตกลางทางตัวผู้1ตัว <laughs> นะครับ วันนี้ก็ ก็คือก็มาจะให้ความรู้ด้วยนะครับในช่องทาง YouTube กับพี่เขาเนาะ
มาดูในการทำก๊อกน้ำหมูนะครับ ก็คือต้องเอาที่กันนะครับ คือให้สูงกว่าก๊อกน้ำหมูที่ผมมือผมชี้ไปนะครับ ก็คือเวลาหนูเล่นน้ำนะครับ มันจะได้กระเด็นไม่เข้าบ่อนะครับ แล้วก็ข้างนอกจะมีที่เดนน้ำทิ้งนะครับ ก็เห็นต่างๆนะครับ มันจะต่ำกว่าก๊อกน้ำหมูเนาะ แล้วก็ของพี่เขาเนี่ยจะเป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ ก็คือเป็นก๊อกน้ำหมูนั่นเอง ก็เดินแทงน้ำจะมีแทงน้ำนะครับเนาะแล้วก็เดินท่อ PVC นะครับรอบบ่อข้างในเป็นก๊อกน้ำหมูนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ พี่เขาวางบ่อคว่ำลงนะครับ ชั้นบนเนาะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยเขาจะมี ปูนโปะข้างนอกนะครับเผื่อไม่ให้อะไรเข้าไปนะครับเนาะแต่ว่าถ้ากลัวอะไรเข้าไปตรงทางระบายน้ำทิ้งนะครับ ใช้ยาปูเนาะกันตะขาบแมงป่องนะครับ เพื่อ ไม่ให้เข้าไปหาหนูได้นะครับ บางทีถ้าเข้าไปกัดหนูก็อาจจะ เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตขึ้นได้นะครับ ต่อตัวหนูเนาะเนี่ยฮะก็ในบ่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างนอกก็ เนี่ยฮะก็จะเทปูนแบบนี้นะครับผม นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ
นึกยังไงมาเลี้ยงหนูพี่
ก็ นึก คือว่าเห็นเขาเลี้ยงก็อยากเลี้ยงแล้วก็
ศึกษาหรือชอบ
ศึกษามา อยากทดลองเลี้ยงดูครับ
อยากทดลองเลี้ยงดูด้วย
ใช่
เนาะวันนี้ <laughs> พี่ชื่ออะไรครับเนี่ยคุยมาตั้งนาน
ชื่อเปิ้ลครับ
<laughs> พี่เปิ้ลเนาะ
ครับ
ก็คือที่นี่
ชื่อเล่น ชื่อเล่นนะชื่อเปิ้ลชื่อจริงนะชื่อบันเทิงแท่งทอง
อ๋อบันเทิงแท่งทองนะครับ ก็เนี่ยครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะแล้วก็ อยู่ที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับเนาะแต่ถ้าใครถ้าเข้ามาชมฟาร์มมันก็จะยังไม่เยอะเนาะเพิ่งเริ่มเลี้ยงอาจจะดูวิธีการทำ ดูพ่อแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
สามารถเขาเข้าขอมาดูระบบการทำได้ไหมพี่
ได้ได้ครับ
เบอร์อะไรพี่
เบอร์062
062
891
891
4600นะครับ
4600นะครับก็เผื่ออาจจะมาสอบถามพี่ได้วันนี้มัน วันที่27เนาะพี่เนาะ
ครับ
27 มีนาคมเนาะอันนี้พี่เขาเริ่มเลี้ยงนะครับ เผื่อท่านใดที่อาจคลิปนี้ไปนานแล้วก็อาจจะโทรถามพี่เขาได้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พี่กับพี่เปิ้ลขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับ